ช่วงนี้ไปติดตามกิจกรรมการจัดงานวันเด็กที่อำเภอบ้านแหลมค่ะ และไปต่อกันที่เทศบาลตำบลบ้านแหลมนะคะนายวันเมฆอัคคีนายกเทศมนตรีตำบลบ้านแหลมร่วมกับคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านแหลมจับมือผู้นำท้องถิ่นจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด มกราคมเช่นกันค่ะโดยได้รับเกียรติจากนายกิติศักดิ์ ฤกษ์ทวีสุขในอำเภอบ้านแหลมเป็นประธานเปิดงานมอบของรางวัลให้กับเด็กที่เดินทางมาร่วมงานไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนรวมไปถึงตุ๊กตาและขนมให้กับน้องๆในพื้นที่ค่ะโดยมีแขกผู้มีเกียรติตลอดถึงผู้ปกครองนำบุตรหลานเดินทางไปร่วมเป็นจำนวนมากภายในงานมีกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะและการแสดงประกอบดนตรีการแจกขนมของขวัญให้กับเด็กๆที่มาร่วมงานนอกจากนี้ยังมีการจับสลากของขวัญรวมทั้งมีเครื่องเล่นชนิดต่างๆให้น้องๆที่มาร่วมงานได้ร่วมสนุกกันอีกด้วยค่ะ
ลูกๆทุกคนครับ
ส่วนที่อบต.บางขุนไทรอำเภอบ้านแหลมนายสุชาติรุ่งเพียรนายกอบต.ร่วมกับนายโยธีบูรณารมณ์กำนันตำบลบางขุนไทรจัดกิจกรรมวันเด็กขึ้นนะคะโดยมีหน่วยงานร้านค้าต่างๆนำอาหารและเครื่องดื่มมามอบให้รวมทั้งมีเครื่องเล่นมาให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันภายในงานขณะที่การแสดงบนเวทีนั้นก็ได้รับความสนใจไม่แพ้กันมีทั้งการเต้นประกอบเพลงการแสดงความสามารถของเยาวชนจากโรงเรียนต่างๆที่สร้างรอยยิ้มและความสนุกสนานให้กับเด็กและผู้ปกครองที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะซึ่งในปีนี้ได้รับเกียรติจากดร.ไกลบุญบาดาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยนายกิติศักดิ์ฤกษ์ทวีสุขในอำเภอบ้านแหลมเดินทางไปร่วมงานพร้อมมอบของรางวัลให้กับเด็กๆอีกด้วย
สามนะครับ